สวัสดีค่ะ พี่ๆแฟนเพจฟอร์ดฟอร์ดป้ายแดงโปรแรง by ออนนะคะ วันนี้พบออนที่โชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะคะ เดี๋ยวออนจะพามาชมรถเตรียมส่งมอบนะคะ คันนี้เป็นรุ่น Wildtrak นะคะ Biturbo ขับ สอง เกียร์ สิบ สปีดค่ะ คันนี้ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวออนจะพามาชมว่า เขาเสริมหล่อแต่งหล่อ กันยังไงกันบ้างนะคะอ่าเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะลูกค้า เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ คันนี้ลูกค้านะคะ แต่งเพิ่มด้วยกันชนหน้านะคะ มาทั้งเซตเลยนะคะ พร้อมกระจังหน้าครอบ ตัวหนังสือ Ford นะคะของ Y ค่ะ ก็จะมีกันชนนะคะ เป็นสีเงินค่ะ ตัวนี้จะมีไฟสามจุดค่ะ อ่าแล้วมาดูไฟกันเลยนะคะ ไฟค่ะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะคะ พร้อมด้วยครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ มีไฟตัดหมอกค่ะ เรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ เริ่มจากซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อก็จะมาจากเซตของกันชนหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะของ Y ค่ะ ส่วนล้อนะคะ ล้อเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ออฟลบ สี่สิบสี่ นะคะ ยางโอตานิค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ คันนี้ยก คันนี้ยก สอง นิ้วค่ะ เสริมก้อนหนุนและกันโคลงนะคะ อ่า เรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ อ่า เรามาดูแก้มข้างกันนะคะ เป็นสัญลักษณ์ Biturbo นะคะ สีดำด้านค่ะ แรงกำลังม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ กระจกข้างค่ะ จะมีไฟ เอ้ย มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีไฟเลี้ยวซ้ายขวาค่ะ อ่า ออนติดเบ้ากันรอยสีดำด้านตัวตัด ตัวหนังสือแรงเจอร์สีแดงตัดนะคะ มีคิ้วกันสาดเพิ่มเติมค่ะ รุ่น Wildtrak ไม่ต้องติดราวหลังคาเพิ่มนะคะ เพราะมาจากโรงงานค่ะ บันไดค่ะ บันไดเป็นสีดำด้านมีร่องระบายกันลื่นให้นะคะ มาจากโรงงานค่ะ ลูกค้าติดสติกเกอร์เพิ่มเติมแบบเรียบๆนะคะ เป็นตัวหนังสือแรงเจอร์สีดำแล้วก็มี Wildtrak สีแดงตัดกับตัวรถให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็คือ roll bar roll bar นี้จะมาจากโรงงานสำหรับ Wildtrak ทุกรุ่นนะคะ สติกเกอร์เป็นลายสาดโคลนสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วน ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี on ครอบไฟท้ายสีดำด้านให้นะคะ มีไฟสปอร์ตให้นะคะ แล้วก็มีเรดาร์ ให้ด้วยค่ะ ตรวจจับรถข้างๆได้ ส่วนฝากระบะท้ายนะคะ ฝากระบะท้าย ลูกค้าเพิ่มตัวหนังสืออะคริลิกสีดำแรงเจอร์ให้โดดเด่นตัดกับตัวรถมีครอบกระบะท้ายเป็นสีดำด้านนะคะ สัญลักษณ์โลโก้ฟอร์ดค่ะ มีกล้องตรงนี้โนนขึ้นนะคะ ส่วนกันชนท้ายมาจากโรงงานเป็นสีดำด้านค่ะ มีไฟไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ ซ้ายขวาค่ะ อ่า เดี๋ยวออนพามาดูภายในกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่าด้านในนะคะ ด้านในเบาะค่ะ เป็นเบาะสีดำเดินด้ายสีส้มตัดกับตัวรถมีสัญลักษณ์ Wildtrak ตรงนี้นะคะ เดินด้ายสีส้มนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีจอ multifunction แปด นิ้วค่ะ แล้วก็จอกลางอยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ ก็รองรับ Sync โฟร์ เอ และ ฟอร์ดพาสนะคะ มีแท่น wireless charge นะคะ เกียร์ค่ะ สิบ speed ค่ะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ หากลูกค้าสนใจสามารถทักแชททัก inbox หาออนได้ที่ เพจฟอร์ดฟอร์ดป้ายแดงโปรแรง by ออนนะคะ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง หก นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจฟอร์ดฟอร์ดป้ายแดงโปรแรง by ออนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ